แม่น้องชมพู่ เปิดตัวทีมทนายสู้คดี อัจฉริยะลั่น ไม่อนุญาตให้สิระมาพบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย 3 ขวบ หลังจากศาลออกหมายจับนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงเขยเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยในส่วนของลุงพล มีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความ ทางด้านฝั่งของแม่น้องชมพู่ ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าว เปิดตัวทีมทนายความ ขอเป็นโจทก์ร่วมในการต่อสู้คดีให้น้องชมพู่ โดยทีมทนายมี 4 คน มีนายวินัยชุมสวัสดิ์เป็นหัวหน้าทีมทนายความ โดยคดีนี้ยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน รอส่งอัยการ หากอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง ก็จะเป็นโจทก์ร่วม แต่หากอัยการสั่งไม่ฟ้อง ก็จะยื่นฟ้องเอง โดยมีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม เป็นที่ปรึกษาในคดีนี้ โดยนายอัจฉริยะกล่าวว่า ตนไม่อนุญาตให้นายสิระมาพบกับคุณแม่ เพราะเชื่อมั่นในหลักฐาน ไม่ใช่คดีการเมือง